วัดเชิงคีรีหรือวัดตีนเขา เป็นวัดที่มีความเก่าแก่ 700 ปี มีหลักฐานทางโบราณสถานที่หลงเหลือมาถึงปัจจุบันคือ โบสถ์และพระพุทธรูปสำริดหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง 100 นิ้ว สูง 138 นิ้ว นับเป็นพระพุทธรูปสำริดที่มีหน้าตักกว้างที่สุดในจังหวัดสุโขทัย และนอกจากนี้ภายในยังมีพระพุทธรูปสำริดอีกสองรูป ที่ชาวบ้านเรียกชื่อว่า พระประหลัดซ้ายและพระประหลัดขวา ส่วนตัวโบสถ์มีความเก่าแก่ที่สร้างขึ้นด้วยอิฐและศิลาแลง ปัจจุบันทรงเดิมยังคงอยู่ แต่ด้านหน้าได้บูรณะขึ้นใหม่ ในอดีตโบสถ์นี้ใช้เป็นที่ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเจ้าเมืองสวรรคโลก ด้านข้างโบสถ์ของหลวงพ่อโต เป็นอาคารจตุรมุขที่สร้างขึ้นใหม่ เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสมัยสุโขทัย มีเนินเขาด้านหลัง วัดเดิมมีมณฑปไม้ประดิษฐานรอยพระพุทธบาททำด้วยหินชนวน สร้างขึ้นโดยพระมหาธรรมราชาลิไท กษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง พระพุทธบาทแหลบ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระตีนแหลบ เท้าแหลบที่ยื่นออกมาผิดปกติกว่าพระพุทธรูปโดยทั่วไป เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ตั้งอยู่ที่มณฑปด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโบสถ์หลวงพ่อโต และในมณฑปยังมีพระพุทธรูปสำริดสมัยสุโขทัยอีกหลายองค์นี้คือ หลวงพ่อนิรนามที่ไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมา แต่ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้นานแล้ว